ฉันเชื่อแล้วว่ากาลเวลาที่ผ่านพ้นไป มันยิ่งทำให้ฉันแพ้
สนับสนุนโดย Loft Bangkok Hotel
ไหม
Canaris Airport Hotel
ที่ไม่เคยหวั่นไหว
จับตรงนี้ค่ะคุณแพตตี้ นี่ ตรงนี้นะคะ จับแน่นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นั่งหลังตรงค่ะ แล้วก็เขมวนิดนึงนะคะอืมถูกต้องปรับน้ำหนักนิดนึง อ่ะ อีกสักครั้งค่ะ
งั้นเรามายกอันนี้กันค่ะ
อืม
สงสัยน่าจะล็อกอะค่ะ
จับตรงนี้นะคะคุณแพตตี้นี่ แล้วก็ยกตัวขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ อ่ะยกยกเลยค่ะหนึ่งสอง
เออ
อืมใช่ โหแข็งแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ๋อเอ้ยโอ้โห เครื่องนี้เจ็บหน้าท้องเหมือนกันนะคะ
อืมหรือวิ่งลู่น่าจะง่ายสุดแล้วสำหรับเรา
อืม
งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นไหมคะ
ได้ค่ะ <chuckles>
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เออ เดี๋ยวลองอันนี้ดูนะคะ อุ้ย อันนี้ไม่ล็อกค่ะ ลองลองเล่นอันนี้ก็ได้ค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวชามาขอลองดูนะคะ
เออมันล็อกนะคะอันนั้น
แบบนี้หรือเปล่าคะ
โอ้มัน น่าจะปลดล็อกแล้วแน่เลยค่ะ <laughs> งั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นไงบ้างคะโอเคไหม
โอเคค่ะ
ท่าแรกก็ อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ เออฉันว่ามัน ไม่น่าใช่นะคะคุณอลิส
เหรอคะ
เอ่ออย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ <laughs> อ๋อใช่ค่ะใช่น่าน่าจะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ถ้าให้ปลอดภัยอ่ะจับไปบ้างก็ดีนะคะ
ค่ะ
คุณอลิสคะ ฉันว่า เราไปหาอะไรดื่มแก้เซ็งกันดีกว่าค่ะ เห็นแล้วขัดหูขัดตาชะมัด
อืม เหนื่อยไปไหมคะ
ได้ ได้อยู่ค่ะ
ที่สั่งไว้ค่ะมัทฉะลาเต้หนึ่งแก้วชาไทยหวานน้อยหนึ่งแก้ว
แล้วก็ลาเต้หนึ่งแก้วแล้วก็นมสดอีกแก้วหนึ่งค่ะ
ใส่นมโปรเฟรชทุกเมนูเลยนะคะ
ได้ค่ะ
เราใช้นมโปรเฟชนมสดพร้อมดื่มเพื่อทุกเมนูที่ลงตัว นมตัวนี้จะช่วยชูรสชาติให้เมนูชงอร่อยมากยิ่งขึ้น หอมมันตีฟองขึ้นง่าย ฟองเนียนละเอียด และคงตัวนานด้วยค่ะ
ฉันให้ไปฝึกไปไหนมาเนี่ย
ฉันกับอลิสอุตส่าห์ไปเอาเครื่องดื่มให้ ทำดีไม่ได้ดี คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด เนาะ นี่ค่ะชาไทยหวานน้อยของคุณแพตตี้
ขอบคุณนะ
อันนี้นมโปรเฟชของรุ่นพี่
ฉันขอกาแฟแก้วนี้ดีกว่า
เอ้า
ส่วนนมอ่ะเธอกินเลยกินเยอะๆนะจะได้โตไว
ได้ไงอ่ะแก้วนั้นของฉันนะ ชามาไหนบอกว่ารุ่นพี่ชอบนมไง
ๆอืม สดชื่น
หู ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กินเยอะๆ ไปอาบน้ำได้แล้วจะนอนทั้งอย่างนี้เลยเหรออลิส
ก็คือเธอใช่ไหม คนที่ทำให้หัวใจที่ไม่เคยหวั่ ไหว กลับต้องมาพ่ายแพ้ให้คนอย่างเธอคนนี้ คน